เตรียมรับพร วันนี้วันจันทร์ วันปกติละ ปกติของการทำงานทางโลก กายมนุษย์มันต้องหาเลี้ยงอัตภาพ พระพุทธเจ้าตรัส ว่าอยู่ทางโลก เป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนทั้งหลายนี่ ต้องขยันหาทรัพย์จึงงาม แต่ถ้าอยู่ทางธรรม ตรงกันข้าม ขยันหาทรัพย์ไม่งาม ทีนี้การที่จะ อยู่ทางโลก องค์ประกอบที่จะทำให้หาทรัพย์ทั้งหลาย ได้โดย ไม่ยาก ได้มาแล้วปลอดภัย ได้มาแล้วเป็นสุข จำต้องอาศัย การประพฤติธรรม การปฏิบัติธรรม ทรัพย์ได้มามากๆนะดี แต่การได้มานั้น เป็นการได้มา โดยอาศัยทางธรรม ก็คือได้มา แล้วไม่เป็นโทษทั้งหลาย เจ้าของไม่ได้หวงแหน ไม่ได้ไปแช่งไปแย่งไปชิง ไปลักไปขโมยเอามา นั่นแหละเรียกว่าได้มาด้วยธรรม ได้มาโดย ธรรมะ จะเป็นสุข จะไม่เป็นโทษในภายหลัง กรรมเวรจะไม่ติดตามไป ในปรภพเบื้องหน้า แม้ลืมตาอยู่ในปัจจุบันก็เป็นสุข นึกถึง กรรมทั้งหลายการงานทั้งหลายที่ได้กระทำมา ปลื้มปิติ มองเห็นทรัพย์ ที่ได้มานั่นแหละก็ปลื้มเป็นติว่าโอ้นี่ เราได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน เราได้มาด้วยจิตใจ อิ่มเอิบปิติ นะ ช่วยคนโน้น สงเคราะห์คนนี้ เราได้มาเนี่ย ไปช่วยสร้างตึกสร้าง คฤหาสน์ปราสาทให้คนอื่นเขาอยู่เขาอาศัย เขาอยู่แล้วเป็นสุข จากการที่เราไปสร้างให้ทำให้ เมื่อมานึกถึงก็เออ เรามีส่วนทำให้ผู้อื่นเป็นสุข จากการประกอบอาชีพ รับสร้างบ้านสร้างเรือนนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ใช่ไหม เนี่ยในขณะที่ได้ค่าจ้างเป็นทาง เป็นการตอบแทนในทางโลก แต่ในทางธรรมเนี่ยมีด้วย ทำแล้วน่าอยู่น่าอาศัยทำแล้ว ปลอดภัย คนอยู่ก็ไม่ไม่มีเสียงลั่นของ พื้นไม่มีเสียงลั่นจากหลังคา ทำให้แน่นหนาถาวร คนที่อยู่ก็เลยเป็นสุข คนสร้างนั่นแหละได้บุญด้วย แม้จะซื้อจะขายกันกี่ล้านกี่แสนก็เถอะ มันเป็นประเพณีทางโลกตอบแทนค่า น็อตค่าเหล็กค่าปูน ค่าเหน็ดเหนื่อย แต่ไอสิ่งที่มันได้จริงๆเนี่ยเป็นรูปธรรมเนี่ยก็คือการได้พักได้อาศัยแล้วเป็นสุข ตีค่าตีราคาไม่ได้หรอก นั้นคนสร้างทั้งหลายนี่ ผู้รับเหมาผู้ก่อสร้างทั้งหลายนี่ ถ้าพิจารณาให้ดีแล้วก็ พวกนี้เป็นอาชีพที่จะได้บุญได้กุศลมาก สร้างปัจจัยสี่ให้คน อยู่เป็นสุข ตลอดชาติอย่างยิ่งของพวกเขา ยิ่งพวกที่มีหน้าที่ขนขวายหาให้เขากิน เออ แม่ค้า แม่ค้าแม่ขายอาหารตามสั่งตามบอก <laughs> นี่แหละ โอ้ยเธอมีแรงวิ่งกันขวักไขว่ฉันเห็นแล้วปลื้มใจเหลือเกินทำไมอ่ะ เออกินผัดไทยของฉัน กินก๋วยเตี๋ยวจากร้านฉัน กินข้าวราดแกง เออจากหม้อฉัน ปลื้มใจมีความสุขใจ ที่ทำให้เขากินอย่างดี เขาจึงมีแรง มี หน้าตาเบิกบาน เมื่ออิ่มนะอิ่มแล้วเบิกบานไปแล้วหน้านิ้วคิ้วก็ขวดขมวดเข้ามาชี้นู้นชี้นี้ ตักใส่จานไปให้นั่งกิน เออ สิบนาที ยี่สิบนาที สภาพที่เดินออกไปอีกแบบนึงเลยไอตอนเดินเข้านี่มันลุกลี้ลุกลนเลย แต่เดินออกจากร้านแล้วแล้วโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเนี่ย เออฤทธิ์ของข้าวฤทธิ์ของแกงมันออกมาทำให้เป็นสุข จากใครอ่ะจากเราเป็นผู้จัดให้ ถึงจะเรียกว่าขาย ให้ค่าล้างจานให้ค่าหุงข้าวให้ค่าผัดค่าแกง ต่างๆทั้งหลายเป็นการตอบแทนตามภาษามนุษย์ แต่สิ่งที่เขาได้ไปจริงๆคือ ความสุข ที่ได้กินอาหารต่างๆที่เราเตรียมไว้อย่างดีนะต้องเตรียมให้อย่างดีทำให้ดี ให้สะอาด ทางโลกเรียกว่าให้อร่อยด้วยเออใช่ไหม เออทางธรรมนั้น พูดไม่ได้อืม กล่าวถึงทางโลก นั่นแหละ แม่ค้าทั้งหลายนี่แหละ เขากำลังสร้างทานบารมีอยู่ อืม เขากำลังสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ด้วยอาชีพเลย ตื่นแต่มืดแต่ดึกตัวเองไม่ได้กินเองจะทำไว้เตรียมรอให้คนอื่นมากิน นะ รูปธรรมลึกๆมันคืออันนั้นเสียสละทุกประการไปตลาดโอ้ จะต้องไปยืนเลือกอีกนะ ผักต้องสดอย่างนี้ต้องไม่ช้ำอย่างนี้อินี่เหี่ยวไหม ขี้ใบดูแกะใบดม เนี่ย คัดหาสรรหาใช้ประสบการณ์ใช้ความชำนาญประกอบเข้าไปอีก เออหวังจะให้เขาได้กินสิ่งที่ดี สุขภาพร่างกายจะได้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยท้องไม่เสีย ป่วยอยู่จะได้หาย จากการที่ได้กินข้าวแกงร้านเรา ข้าวสุกข้าวสวย สุกไม่สุกโอ้หลุบหลุบริบริบอย่าให้กินกินไปท้องอืด เออกินไปกลับเป็นทุกข์ตามมาอีกไม่ได้จะบาป เนี่ย พิถีพิถัน อยู่ในอาชีพของตัวเองนั่นแหละคืออาชีพที่สามารถ เป็นบารมีเป็นบุญ ในขณะเราประกอบอาชีพขณะมีชีวิต เออหลังจากตายทำลายขันไปแล้วนี่ ผลตรงนี้เป็นผลบุญด้วย เป็นผลบุญ อย่าไปคิดว่าโอ้ก็คิดแพงอย่างเงี้ยบุญบนไม่มี กลับไปซ้ำเติมเขาอีกไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ไม่ ไม่ใช่เป็นบาปอะไรเพราะอะไรเพราะไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับให้ต้องมากินนะอะไรนะเขาเห็นเราเตรียมไว้ดี เออจัดไว้ดี ใช้สิ่งที่ดี แม้จานแม้ช้อนก็โอ้เลือกที่ดีๆจะได้มีอารมณ์กินเยอะๆนะ ปรารถนาอย่างนั้น เออจะได้กินเยอะๆจะได้กินอร่อย กินโดยไม่สะดุดจิต เออเตรียมไว้ให้อย่างดี ที่นั่งกินก็อย่างดี เออในขณะกินโอ้กลัวจะเครียด เออมีอะไรน้องเน่งน้องเน่งเพลินๆให้ฟังอีก เตรียมไว้ให้อย่างดีทุกประการ อืมผ้าเช็ดปาก ถ้าติดฟันอันนี้นี่แคะฟันโอ้ยช่างดีแท้ <laughs> เป็นญาติก็ไม่ใช่ ไม่รู้จักชื่อจากนามสกุลก็แล้วแต่เตรียมไว้ให้เราอย่างดี อันนี้ไอ้ค่าเตรียมอย่างดีนั้นทางโลกมันก็มีค่าตอบแทนโอ้ค่าโต๊ะก็แพงค่าแจนจาน อันนี้จัดไว้ก็แพงอืมอ่ะถ้าจะกินก็เลย ค่าตอบแทนอาจจะสูงหน่อย แต่ก็ไม่ได้บังคับเลยนะ เออว่าต้องมากินนะ ไม่กินตายนะ ข่มขู่ เออไม่ใช่อย่างนั้นเลยนี่จึงไม่ได้บาป ไม่เป็นบาป พิจารณาโดยถี่ถ้วนทุกประการแล้ว เออร้านที่ว่าขายอะไรแพงๆนี่ ไม่ได้บาปอ่ะ เขาจะรู้เองแหละ ว่ามันแพงเกินไปไหมถูกเกินไปไหมเนี่ยเขาจะรู้เอง รู้เมื่ออะไร คนไม่ค่อยมาเพราะอะไร <laughs> คนไม่ค่อยกินมันเพราะอะไร บางทีขายถูกๆกันนะ เขาไม่มีคน ทำไมไม่มีคนนะโอ้ จานเตรียมไว้ไม่ดีช้อนเตรียมไว้ไม่ดีที่นั่งเตรียมไว้ไม่ดี บางวันนั่งไปเก้าอี้ขาหัก ขาหลุดขาล้มในขณะนั่งกินกัน ในขณะกินอยู่ มีสัตว์อื่นๆมาร่วมกินด้วยอีกโอ้ เออถึงจะถูกยังไงก็ไม่มีคนนั่ง อย่างเงี้ย มันก็เลยว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายจะสอนเอง จะสอนแม่ค้าเองแหละ ว่าสมควรอยู่อย่างไรนี่ อันนี้คือปรารภ โลกธรรม ความเป็นจริง ที่เราใช้ชีวิตอยู่กันประจำนี่แหละเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีอยู่ในนั้นด้วย ถ้าเราทำให้ถูก ให้ตรง พร้อมจะเป็นบุญเกิดขึ้นทุกวัน ตลอดชาติอย่างยิ่ง นะขอให้เต็มใจแค่นั้นเอง เต็มใจที่จะกระทำทำด้วยความอิ่มเอิบปิติ ไม่ทำด้วยความขุ่นมัว นะ บุญเกิดได้ เอาละ เช้านี้ เราได้ได้สร้างบุญบารมีจากการให้ ทานบารมี ขออุทิศบุญนี้ ให้เปตาชนทั้งหลายจงมีสิทธิ์มีส่วนในผลบุญที่เราทำทั่วกัน ยะถาวารีวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวโนสุขัง พลัง